มีเยอะเลย
แปรรูปไม่ได้ ใช่ค่ะ
เออ
ส่วนตัวจะดัดจะดัดจะดัดแปลงได้จะดัดแปลงเก่ง
แต่ของครูเนี่ยไม่ใช่ว่าแค่คลีนผัดน้ำไม่ใช่นะคือน้ำไขมันน้ำมันเนี่ยอย่างไข่แดง เนื้อสัตว์ติดมันคือต้องกินเพราะว่ามันอย่างพวกซีสต์มดลูกเนื้องอกอ่ะขาดไขมันดีไม่ได้นี่ครูกระตุ้นครูบอกเลยกระตุ้นด้วยไข่แดงแล้วก็เนื้อแดงจริงๆกี่เคสแล้วล่ะเนี่ยพี่ก้อยก็ไข่แดงเนื้อแดงหมูสามชั้นคือมันต้องอัดแน่นด้วยสารอาหารแบบนี้อ่ะมันถึงจะได้ส่วนถามว่าเรื่องพิษครูมีวิธีบล็อกในทางโปรแกรมไงก็อย่างที่บอกไงเออต้องผ่านกระบวนการปรับพื้นฐานตรงนี้แต่ถ้าเธอกินเละๆมั่วๆเหมือนที่ติ๊กบอกว่าพิซซ่าบ้างอะไรบ้างอันนั้นเนี่ยค่อนข้างจะเป็นโทษนะก็บอกเลยอย่า
ใช่ค่ะ
อย่าแบบว่ากินไข่แล้วไปชานมไข่มุกไงติ๊กมันมันมันจะจับตัวเป็นคอเลสเตอรอลที่เลวอ่ะแล้วก็เป็นนิ่ว อันนั้นอ่ะ
ใช่ค่ะ
อ่า
บางคน ใช่ค่ะเราต้องมีความรู้เราต้องปรับก็เหมือนเอ่อไขมันกับแป้งเราทานคู่กันมัน
อืม อ่านั่นแหละ อืม
มันก็
ง่ายๆก็คือเลี่ยงแป้งแปรรูปอาหารแปรรูปเนี่ยเป็นตัวกระตุ้นเอสโตรเจนเป็นเป็นตัวเอสมันฮอร์โมนโครงสร้างมันใช้ฮอร์โมนเพศหญิงอะไออาหารแปรรูปมันมี
เพราะร่างกายมันจะเบิร์น
เอ เอส เอส เอ็น แล้วก็ไหนจะพวกถุงพลาสติกไมโครพลาสติกที่ครูบอกแล้วคุณไม่มีโปรแกรมคือมันขึ้นอยู่กับว่าใครดีท็อกได้แค่ไหนไงเข้าใจไหม เออของครูก็จะเป็นช็อกโกแลตซีสต์แบบของติ๊กนี่แหละพอเลือดมาลิ่มๆแต่ตอนนั้น
ค่ะ
panic กับปวดอย่างอื่นมัน peak มากกว่าปวดท้องมันก็ ปวดหัวมันมากกว่าของครูมันจะเป็นตรงตรงนั้นแต่ว่าถ้าแล้วก็หัวล้านคือ คือผมมันครูจะไปยังไปในโซน พี ซี โอ เอส เมื่อคืนไลฟ์ไปแต่ยังไม่ได้ปวดท้องแบบของติ๊กไง เออแต่ของครูจะปวด
ค่ะ ปวดมากค่ะใคร
อืม
ใครใครไม่เป็นไม่ปวดไม่รู้ค่ะแต่ปวดมากจริงๆปวดทรมานมาก
อ๋อ แล้วกินบูเฟ่นปวดปวดระดับปวดที่เกี่ยวกับมดลูกพวกนี้คือกินบูเฟ่นก็ไม่อยู่ครูต้องกินไปรักษาที่คลินิกกระดูกอ่ะเพราะว่า ต้องขอยาที่มันอันนี้ครูก็ไม่ใช่หมอนะยาเขาก็จะมีดับปวดแบบเอ็กต้าเต็ม steam ถ้าไม่งั้นก็ยาฉีดเลยเพราะเราก็ทนไม่ไหวไงเขาจะแบบ
ค่ะ
เออมันปวดมันถ้าปวดแบบนั้นเนี่ยก็ถ้าใครมีเคสซีสมาถามเนื้องอกมาถามเยอะถ้าปวดขนาดนี้ก็แนะนำผ่าก่อนแต่ถ้าเกิดไม่มีปวดยังพอทนได้ล่าสุดเขาแค่รู้สึกอืดๆหน่วงๆนิดๆแต่ว่ายังไม่ได้ปวดมากเหมือนติ๊กครูก็เลยบอกว่าก็ลอง train สามเดือนก็ ครูว่าอาการก็ยังยังเบาอยู่แต่ถ้าปวดแบบของติ๊กก็อาจจะ ถ้าจริงจริงๆตอนนั้นก็คือครูบอกว่าลอง train ดูถ้าอาการปวดไม่ลงก็อาจจะต้องเหมือนถ้ามันเป็นก็หมอก็จะฉีดใช่ไหม
ใช่ ค่ะ
ฉีดหรือว่าผ่าละของเด็ก
เอ่อถ้ายังไม่ปรับใช่ไหมคะ
อ่าอ่า
ผ่าค่ะ
อ๋อเขาแนะนำให้ผ่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่จริงๆมันห้าเซนเองเนาะมันไม่ได้แบบว่าสิบเซน เจอเจอเยอะไหมหรือว่าเจอแค่จุดเดียว
เจอจุดเดียวค่ะ
อืมอืม
มันโชคดีด้วยค่ะที่ว่าเราเราเจอก่อนนะคะครู
อ่าอ่า
ส่วนตัวนะคะถ้าถ้าไม่ได้ตรวจก็คงจะปล่อย
แต่ถ้าถ้าผ่า
ปล่อยผ่าน ทนเอา
ถ้าติ๊กไม่มาปรับอาหารผ่าตอนนี้ติ๊กอายุสามห้าเดี๋ยวติ๊กจะไปเจอเรื่องโพรงมดลูกเจริญผิดปกติแล้วก็ติ๊กจะเป็นวัยทองก่อนกำหนดตอนตอนนี้ก็จะอยู่เลนส์ที่สามเจ็ดวัยทองก็คือรังไข่มันก็จะเสื่อมแล้วก็โดนตัดเหมือนของบางออนแต่บางออนก็ตัดไปข้างเดียว เออมันก็จะไปตรงนั้นเพราะถ้าไม่ปรับอาหารเสื่อมเนี่ยรังไข่เสื่อมเร็วแน่นอน เออปรับอาหารทโยม <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไง เออถ้ารังไข่คุณดีเนี่ยคุณจะเปล่งปลั่งสวยแบบเนี้ยเออเปล่งปลั่งฝรั่งชมเนี่ยเออ
ถึงได้ถึงว่า ใช่ค่ะถึง ถึงได้ถึงได้บอกครูว่าเออโชคดีที่เจอไลฟ์ครูกับ
อืม
คุณบังออนแล้วก็แบบมาตัดสินใจเลยคือแบบ ฉันจะมาปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้นะมันอยู่กับฉันจน
เออถอนรากถอนโคนไปเลย
<laughs> มันคือร่างกายของฉันฉันต้องทนุถนอมไว้
อืม
ใช่ค่ะก็เลย อืม
ต้องประจำเดือนนี้ประจำเดือนไปหมดเลขห้านะจ๊ะลากไปถึงเลขห้านะจ๊ะ <laughs> เออ
ตัดสินใจเทปรับอาหาร ใช่ค่ะโดยส่วนตัวคิดว่าโอ้ยฉันก็ไม่อยากผ่าฉันก็ไม่อยากตัดฉันก็ไม่อยากไปยุ่งกับมันนะ
อืม อ่า นะอ่ะโอเคก็อันนี้มายืนยันว่าอภินิหารไข่แล้วก็เนื้อสัตว์จริงๆเอ่อสมุนไพรไม่ได้อัดเท่าไหร่เพราะว่าเยอรมันหายากกระชงกระชายมะกรูดขมิ้นก็
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นการยืนยันว่าไข่เนื้อสัตว์นะเดี๋ยวครูสรุปให้อีกทีก็เดี๋ยวอยากให้ติ๊กฝากบอกเรื่องกินไข่กับเนื้อสัตว์กับเพื่อนๆหน่อยจ้ะ
ทานเถอะค่ะ ทานแบบมีโปรแกรม
อ่า
ทานแบบมีคนช่วยดู
อืม
มันดีขึ้นจริงๆค่ะมันมันเป็นอาหารจากธรรมชาติล้วนๆไม่ต้องกลัวว่าจะจะเป็นนู่นเป็นนี่ถ้าเราทานถูกต้องมันดีขึ้นค่ะมันดีขึ้นจริงๆส่วนตัวคือ
อืม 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 อืม
ขอบคุณครูทุกวันนี้ก็ยังขอบคุณครูมามากนะคะ
อืม
แล้วก็ขอบคุณตัวเองที่ตัดสินใจมาเทรนเพราะว่าเราได้รู้แนวทางการทาน
อืม อืม อืม
มันทำให้ร่างกายเราดีขึ้น
อืม
ถึงจะเลิกเทรนแล้วไม่ได้ส่งการบ้านแล้วก็ยังทานนะคะเพราะว่า
อืม อืม อืม
เรารักตัวเองค่ะ
อืมก็ยังมีวินัย
มันอยู่กับเราค่ะ
อืม
ใช่ค่ะไม่ไม่มีใครมามาดูแลเราได้เท่าตัวเราเองค่ะเราปรับเถอะค่ะมันง่ายกว่าจริงๆค่ะ
อืม อืม ได้ได้ก็นะไม่ต้องกลัวนี่ก็คือครู ลูก train ที่ train มันก่อนพี่ก้อยก็ทุกคนก็คืออยากจะมาคุยว่า เพราะว่ามันมีงานวิจัยที่เขาตีกันว่าแบบเออมันมีสารพิษเยอะแล้วก็หมอส่วนใหญ่ก็ยังจะยึดเหมือนขนาดต่างประเทศฝรั่งแต่ว่าตรงนี้ที่ครูทำอยู่สี่ห้าปีมันก็ครูก็มีคำอธิบายในเรื่องอ่ะแล้วพิษเขาเรียกว่าอะไรวะยาเร่งไข่มันจะเลี้ยงด้วยเร่งไงติ๊กนึกออกไหม อ่าไข่มันจะเลี้ยงด้วยการเร่งเนื้อสัตว์ไอ้ตรงนั้นครูตอบมันมีไลฟ์ครูไลฟ์ไปแล้วก็
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเป็นจริงตามที่ครูสอนไม่งั้นลูกเทนเนี่ยไม่สุขภาพดียันข้ามปีกันขนาดนี้
แต่ที่เมืองนอกโชคดีอย่างหนึ่งไข่เขาเลี้ยงไปเป็นฟาร์มเปิดแบบ
อืม อ๋อ
แบบแบบไม่มี เหมือนบ้านเราจะเลี้ยงในกรงใช่ไหมคะ
อ่า อ่าอ่า
ที่นี่เขาจะมีให้ลูกค้าเลือกซื้อไข่ว่าจะเลือก
อ่า
จะเลือกแบบที่อยู่ในฟาร์มหรือเลือกไข่ที่ที่ไก่ที่เลี้ยงตามธรรมชาติปล่อยไก่
แบบไหน อืม
happy มีความสุข
อ่าอ่าก็คือถ้าได้ไก่ออร์แกนิกก็ดี
หนูก็จะซื้อ ไข่แบบนั้นค่ะมาทาน
คือหมูออร์แกนิก ไข่ออร์แกนิกได้ก็ก็ดีนะคะมันก็
ค่ะ
ถามว่าเรื่องสารพิษอะมีจริงไหมที่ตกค้างมีจริงแล้วถามว่าครูกินแบบออร์แกนิกไหมไม่คือบางคนมันก็เอ็นดูไงติ๊กแต่ว่าในโปรแกรมของครูอ่ะมันดีท็อกพิษไปโดยอัตโนมัติด้วยการทำ ไอ เอฟ ซึ่งครูไลฟ์ไปแล้วเพราะว่าบางทีเรามานั่ง strict ว่าผักต้องกางมุ้งมันก็ลำบากหลายอย่างเนาะเออสี่ห้าปีมานี้ก็คือเอาเลยเธอซื้อแมคโครโลตัสตามสบาย
ค่ะ
<laughs> เพราะฉันเองก็ซื้อตลาดสดแมคโครโลตัสเหมือนกันเออแล้วเรื่องนี้ครูเพราะฉะนั้น สบายใจได้หาวิธีรักษาตัวเองให้รอดเถอะนะมันง่ายกว่าดีกว่ามาอยู่แบบ
ค่ะ
คาราคาซังเอาผลลัพธ์เป็นที่ตั้งแล้วของครูเนี่ยผลลัพธ์พวกคุณมาสาวใส
ใช่ค่ะ
สาวแบบขุดได้เลย
ใครใครจะหาว่าหนูไร้สาระมั่ว
อืม อ่า
งมงายโอเคหนูปล่อยผ่านค่ะส่วนตัวคือฉันดีขึ้นฉันหายฉัน happy
คือฉันสวยฉันสวยต่อไม่รอแล้วใช่ไหม
ฉันพอใจที่จะเป็นแบบนี้ฉันพอใจที่จะทาน
เออ เออ
ใช่ค่ะ
ทุกที่นะเกาหลีต่างประเทศที่ฝรั่งก็หัวเราะกันใหญ่พอกินไข่เขาก็ฝรั่งก็ยังกลัวไข่แดงอยู่ก็เหมือนบ้านเรานั่นแหละแต่ตอนพวกเราก็ don't สน don't care เพราะว่า ฉันได้ความสวยแซ่บคือไม่มีสักลูกก็ ก็คือแค่นี้เราก็พอใจแล้วนึกออกไหมเออ
ใช่ค่ะ
แล้วก็อย่างที่บอกว่า
มันไม่ได้
หายโรคด้วยยาที่คลินิกอ่ะมันมันไม่ได้ความ มันเหมือนข้างในมันยังไม่สุดอ่ะแต่นี่คือมันคิดดูไม่ต้องนวดจากแต่ก่อนที่ต้องนวดเดือนละสามครั้งแล้วมัน กระจุ้งกระจิ้งแบบมันไม่ไม่มีคำว่าถอนรากตั้งแต่สี่สิบเอ็ดปีไม่เคยเจอคำว่าถอนรากถอนโคนแต่เนี่ยไม่ใช่เป็นกับครูคนเดียวนะลูกศิษย์ลูกเทนทุกคนเลยใช่ไหมติ๊กแบบ
ใช่ค่ะ
อืม
เรากินอาหารให้มันรักษาตัวเราอย่ากินยาเลย
สบายตัว อืมมันมันยามันแค
มันดีกว่า มันดีกว่าเยอะจริงๆค่ะ
่ มันมันเหมือนบรรเทาปวดไปสักนิดนึงดีขึ้นหน่อยพอตรงนี้สงบตรงนี้กำเริบอยู่อย่างนั้นแหละ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เออ มันยังไม่อันนี้ดูดิ
ยาตัวนี้รักษารักษาอาการนี้แต่ไปกระทบ
เออ กระทบอ่า
อีกอย่าง ใช่ค่ะมันเป็นแบบนั้นจริง
ก็ แต่นี้มา train แก้กินอาหารเพื่อบำบัดเนื้องอกเอ้ยเพื่อบำบัดซีสต์แต่ว่าอาการปวดท้องหายเอออาการซึมเศร้า panic ดีขึ้นขับถ่ายดีขึ้นเห็นไหมคือถอนรากถอนโคนทุกโรค
ๆใช่ค่ะได้หลายอย่างได้หลายอย่างมากจากที่ตั้งใจจะ
เออ
train แค่เอ่อ
อ่า
บำรุงมดลูกกู้อะไรแบบ
กู้ประจำไอเรื่องซีสต์อืม
แต่ แต่แต่สิ่งที่ได้คือแบบว้าว
ต้องมาสัมผัสต้องมาสัมผัสเออนะอยากให้
<laughs> หลายอย่างมาก ครูยังบอกเลยว่าเดือนหนึ่งนี้คุ้มมากเลย
เออเดือนหนึ่งนี้นี่คือเคสไวสุดแล้วปกติก็เนื้องอกครูก็จะบอกว่าหกกับแปดไว้ก่อนแต่ว่าหลังๆก็เร็วขึ้นอาจจะ อ่าเอ่อไม่ถ้าคนที่ที่เป๊ะๆแต่อย่างของบางออนเขาไม่เป๊ะไงเขากว่าเขาไปวนอยู่กับสาย plant-based ยังอันนี้ติ๊กก็ครูว่าไงว่ากันแบบปรับโปรได้ตั้งแต่สัปดาห์แรกแต่ของบางออนเขากว่าครูไตรมาสแรกก็
ใช่ไม่เถียงค่ะ ค่ะ
ก็ยังให้กินมันยังกระตุ้นไม่เต็มที่เราก็เออพอไตรมาสที่สองครูบอกว่า รับผิดชอบเองเทครู train ไม่ได้แล้วคุยไม่รู้เรื่องก็พอไตรมาสที่สามก็ยุบแล้วตรวจสามโรงพยาบาลเขาตรวจสามโรงพยาบาลเลยเราของเขาสิบสิบสามเซนไงแล้วก็มี
ค่ะ
มีหลายโรคริดสีดวงโน่นนั่นนี่ panic ก็หนักเออนะก็ ก็ประมาณนั่นแหละของเขาคือประมาณแปดเดือนแบบอาหารไม่เป๊ะ <laughs> แบบเป๊ะได้บ้างเป็นช่วงๆอ่าก็ลากๆนี่หายไปอีกแล้วเดี๋ยวเราจะต้องไลฟ์สดเรียกละ <laughs> เพราะว่าค่าเกาค่ายูริกนางขึ้นนะเดี๋ยวต้องไลฟ์ข่มขู่หน่อยไว้ train มานานเราก็เอ็นดูไงไปนางไปหลุดทุเรียนเดี้ยง
ใช่ค่ะเดี๋ยวถ้ายูริกขึ้นเดี๋ยวก็จะมีอาการปวดข้อปวดกระดูกอีก
ยูริกขึ้น อ่าแล้วยังกลับเข้าคอกไม่ได้ก็เลยเดี๋ยวกำลังหากลยุทธ์ให้ให้เข้าคอกเพราะว่าก็อยู่กันมานานนะมันก็เหมือนแบบอย่าป่วยเลยมันก็
ใช่
อืมแต่ครูก็รู้จริตว่าที่จะเอา
ใช่
เอาแบบอยู่ไงอ่านะ อ่ะก็เดี๋ยวเดี๋ยวครูสรุปกับเพื่อนๆอีกทีก็ขอบคุณติ๊กมากเลยนะจ๊ะ
ค่ะ
จ้าขอบคุณที่มาให้แชร์ประสบการณ์เรื่องการกินไข่เนื้อสัตว์
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะแล้วก็ขอบคุณครูมาม่าด้วยค่ะ
ให้ซีสยุบนะ ได้จ้ายินดีจ้าขอบคุณมากเอ่อเบาๆไม่เยอะห้าเซนนะคะแต่ว่าอาการปวดก็หนักอยู่เหมือนปวดโคม่าเหมือนกันเพราะว่าเขาปวดจนทนไม่ไหวท้องบวมนะก็แต่อาหารเขาเป๊ะตั้งแต่สัปดาห์แรก
ค่ะ
สัปดาห์มีมีมี แป๊บนิดนิดหน่อยหน่อยถือว่าไม่ยากพอสัปดาห์ที่สองก็คือเป๊ะ เป๊ะมาตลอดแล้วก็คุมเรื่องหิวเรื่องอะไรเนี่ยครูปรับให้หมดเลยก็คือใช้ หลักการก็คือใช้อาหารก็คือเน้นไข่เนื้อแดงแล้วก็มีการทำ ไอ เอฟ การทำ อดอาหารนะคะใช้สูงสุดอยู่แค่ ยี่สิบทับสี่ สมุนไพรน้ำกระชายมะกรูดยังไม่ได้ใช้อันนี้คือใช้ไข่เนื้อแดงโอลี่เนี่ยไลฟ์เคสพวกนี้ที่ครู train ซ้ำซากอยู่เนี่ยนะคะนี่คือคงพอเป็นผลลัพธ์นะส่วนในเรื่องของยาเร่งอะไรที่ตามตรงนั้นครูมีไลฟ์สดครูสอน ข้อมูลลึกๆดูได้ที่ชมรมคนรักไข่ต้มเพื่อลดน้ำหนักสุขภาพดีอันนี้คือไม่พูดละแล้วมีวิธีบล็อกแล้ววันก่อนเพิ่งไลฟ์เรื่องไข่เนื้อเนื้อสัตว์ไปว่าข้อควรระวังนะคะถ้า ถ้ากินไม่เป็นอย่างเช่นสายหมูกระทะแล้วก็กินน้ำหวานด้วยนั่นน่ะ ส่วนใหญ่จะแบบกินเละตุ้มเป๊ะคือกินแบบไม่มีโปรแกรมถ้ากินแบบไม่มีโปรแกรมก็กินแบบเบาๆกลางๆนะคะจะได้ไม่เจอพิษเยอะแต่ถามว่าตรงนี้ครูเอาอาหารเอาไข่เนื้อแดงเอามาบำบัดฟื้นฟูโรคอะนะเออเอามาบำบัดฟื้นฟูโรคเพราะฉะนั้นมันถูกการออกแบบโปรแกรมวางแผนตามหลักชีวเคมีเพราะครูเป็นนักชีวเคมี ครูจบเคมีมาแล้วก็ทำงานวงการโรงงานแล้วผลิตเครื่องสำอางโรงงานคลินิกสุขภาพความงามนะคะเกือบยี่สิบปีจะยี่สิบปีแล้วทำตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดนะคะแต่ว่ามาตอนปีหกสอง ไม่ได้ทำวงการนี้แล้วมาทำวงการครูมาม่า ตั้งแต่ปีหกสองเดียนก็ไลฟ์เช้าสายบ่ายเย็นวันนี้ไลฟ์สองรอบแล้วแม่ ก็เอาที่คุณสะดวกนะใครที่อยากจะเริ่มต้นอย่างน้อยมีคู่มือเป็นหลัก ไว้หน่อยก็ดีนะคะ เกล็ดเลือดต่ำก็ทานไข่นี่แหละค่ะถ้าเป็นแนวเกล็ดเลือดต่ำเลือดจางนะคะแต่ว่า บางครั้งอ่ะมัน ก็ต้องดู เช็คสุขภาพอย่างอื่นด้วยว่านะคะมันมีอย่างอื่นอะไรมาแอบแฝงหรือเปล่านะคะเอ่อเกล็ดเลือดเม็ดเลือดนะคะมันก็ต้องใช้โครงสร้างโปรตีนไขมันดีนะคะลองดูสามโพสที่ปักหมุดใต้รูปโปรไฟล์ลองกินบำรุงเลือดอะไรพวกนี้ดูก่อนนะคะเอ่อพวกนี้มันมาจากพันธุกรรมด้วยในการกระตุ้นเม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดแดงนะคะเออหรือบางคนที่หน้าแดงมันกวนอูอะไรอย่างเงี้ยเม็ดเลือดแดงมากผิดปกติ พวกนี้ต้องใช้โปรแกรมกระตุ้นเอาตรงๆก็ลูกเทที่เป็นเส้นเลือดขอด เอ่อกรดไหลย้อนแพนิคผู้สูงวัยหกสิบสองปีอ่ะนั่นก็ พวกกินเหล้าสูบบุหรี่ก็คือภาวะร่างกายอักเสบอ่ะเข้าใจไหมมันมันก็จะแดงเป็นจ้ำๆผิด เออแดงส่วนใหญ่จะออกแดง อ่านะคะจะออกแดง นะของครูเองเป็นเลือดจางนะคะอ่าเป็นเลือดจางก็คือ ดีขึ้นเลือดจางก็คือมันก็จะแบบ เหมือนหัวเวียนหัวตาผ้าประกอบกับมดลูกประจำเดือนด้วยก็ยิ่งแบบลืมตาไม่ขึ้นเลยปวดเหมือน ปวดคอบ่าไหล่เหมือนมีอะไรมากดอ่ะก็จะปวดหน่วงๆกดๆเหมือนโดนข่มขี่เหมือนเหมือนผีขี่คอ เออแล้วก็ปวดทนไม่ไหวปวดแบบว่าบูเฟ่นเอาไม่อยู่ก็ต้องต้องไปที่หมอให้เขาจัดยาแก้ปวดหรือไปโรงพยาบาล เออนั่นแหละแต่พวกตอนนี้คือหายขาดแล้วไม่เดินทรง อืมจะเป็นโทนี่โรบินนะแต่ถ้าไม่กินไข่ก็เดินเซเหมือนกันลองกินไข่ดูเบื้องต้นนะแล้วก็ มีไปฟังไลฟ์พวกเสียงในหูเสียงในหัวนะคะ เริ่มต้นก่อนเริ่มต้นก่อนเดี๋ยวฟังไปเยอะๆแล้วเดี๋ยวมึนเอาเอาเริ่มต้นครูเองไลฟ์ทุกวันก็พาตัวเองเข้ามาเรียนทุกๆวันมันจะได้ซึมซับนะคะมันจะได้ซึมซับส่วนใหญ่ก็คือ ครูไลฟ์แล้วก็อ้างอิงจากเนี่ยพี่ก็พี่ก้อยก็อยู่ในไลฟ์นะคะลูกศิษย์ลูกเทนตัวจริงเสียงจริง นะคะทั้งทั้งหมดเลยงานวิจัยคนจริงๆแล้วก็ลากมาโชว์ตัวด้วยไม่ใช่ว่างานวิจัยในร้อยคนอยู่ไหนล่ะมันต้องดูสภาวะแวดล้อม แล้วก็มี detail รายละเอียดด้วยนะจ๊ะพระนันกรครูจะไปแล้วจ้ะ <laughs> ครูจะไปแล้วนะเมื่อกี้ครูสัมภาษณ์วันนี้เคสซีส นะคะช็อกโกแลตซีสห้าเซนยุบภายในสิบแปดวันนะคะ ไม่ไม่อยากจะพิมพ์แบบนี้มันดูผิดเดี๋ยวผิดกฎชุมชนก็คือยุบภายในสิบแปดวันอันนี้เจ้าตัวเขามาเองนะ อาหารครูลงให้ดูแล้วของเขานะ ยุบภายในสิบแปดวันนะด้วยไข่เนื้อแดงเป็นหลักยังไม่ได้กินน้ำกระชายมะกรูด เออเรื่องพิษไม่มีเพราะว่าเขานอนหลับฝันดีสบายตัวสบายตัวถ้าพิษมีมันจะตัวร้อนนอนไม่หลับ ร่างกายเต็มไปด้วยพิษมันที่เขาบอกใส่กางเกงอึดอัดแบบ มันอึดอัดไปหมดมันอึดอัดไปจากข้างในมันอยู่ไม่สบายตัวมัน นั่นแหละเออมันถ้าช่วงมีประจำเดือนก็ต้องนวดไม่นวดอยู่ไม่ได้นี่ลูกแทงครูไม่ไม่มีใครนวดสักคนแล้วนะ จริงๆก็ถ้าให้นวดฟรีก็อยากจะนวดแต่ว่าบางทีนวดขี้เกียจไปต่อคิวคือมันสบายตัวแล้วอ่ะมันก็ไม่ต้องนวดไงอาหารนี้อาหารธรรมชาตินี่สุดยอดจริงๆนะอยากให้ทุกคนได้สัมผัสเพราะว่า ลูกเทนครูที่เขาพูดเห็นไหมที่มาสัมภาษณ์กี่คนพูดแบบนี้หมดแหละ อ่ะไปก่อนนะคะทุกคนไว้เจอกันใหม่นะสวัสดี